เก็บไปเก็บไปเปลืองเปลือง
อ๋อ
ทำไมคุณไม่ไปโรงพยาบาลนะคุณ
ไม่ละครับ
อะไรอะอะไรอะมุกอะไรอะ
อะไรวะ
ถามมาแล้วก็เงียบคืออะไร
เล่นมุกขาดตอนน่ะ มันจะงาได้ไง
ถามอะ
คุณเห็นเมดิตามหลังไหม
อะไรเปลี่ยนเรื่องเงี้ยเปลี่ยนเรื่องเงี้ย
เปลี่ยนเรื่องอ่ะเปลี่ยนเรื่องอ่ะเมื่อกี้ไม่หานี่เปลี่ยนเรื่องอ่ะอะไรวะ
เออ ไป โดนเก็บตุยตู ช่างน่าเสียตูดเอ้ยลองถูกป่าวะ
เจ็ดตูดเจ็ดตูด
มึงจำได้ไหม มึงแทงข้างกู กูจะเอาคืนแต่ไม่รู้เอาไง เอ้ยร้องไม่ตรงจังหวะเลย
ผมจะตายผมจะทำลายป้อมผมจะทำลายป้อมผมจะทำลายป้อม
เป้ ป้อมแม่งจริงชิบหาย
มาอุ้ย เนี่ยเกย์ตุยตูดอย่างเงี้ยโอ้โหไอ้เกย์เอ้ย ว่าเนี่ยสปาย ผมไปทำอะไรให้แบบญาติโกโหติโกโอ้ยอย่าติ้มตูดอย่าติ้มตูดแกอย่าติ้มตูดแก
จิ้มตูดกันดิเฮ้ยกูเกย์คนเดียวนี่มันจึงยังไม่พอใช่
โอ้ย
ตายเลย
ไหม
คุณยิงเลยเนี่ยไม่มีฝีมือเลยไงเขาถามครับเมดฮิว เมดิกนาน
คุณกากกว่าผมคุณ
ลงไห้
ผมแต้มเยอะกว่าคุณน่ะ
เมดิกไม่หิวมันออกมาเจอเธอมีตาเก็บอยู่ข้างในฉันรู้ดีว่าเธอต้องผิดหวังเธอต้องเจ็บช้ำมากไม่ขนาดในสปายยาสปายยาสปายยาจิ้มตูดกูเธอโดนกูคือคิวไปซะเถอะ
เฮ้ยผมเล่น
คน เราต้องลุกสู้
พี่บ่าวพลาดนี่
คนใต้ใช่ไหม
ครับผมอยู่กระบี่ครับ
กระบี่ใช่ไหม
คุณล่ะครับอยู่จังหวัดอะไรครับ
รู้จักพี่ รู้จักภูมิแซดทีวีไหม
ฮะ
บูมซาตาลิบันน่ะรับประกันยิงยันหมารู้จักไหม
ผมรู้จักบุญต้าตาลิบันน่ะคุณ
อะไรวะ
พี่บูมอ่ะรู้จักไหมพี่บูม
เอ้ยผมก็รู้จักบูมซ่าตาลิบัน OPZ TV อะไรนั่นใช่ไหม
เออใช่ใช่
ซิกิทีวีอ่ะ
ใช่ผมก็
จะดัง
คุณ
รู้จัก
ผมรู้จักซิกิทีวี
เราต้องเล่นแบบพี่เขาไหม มึงมา
ซิกิทีวี
มึงมาโอ้ย มึงโอ้ยไม่หกโอ้ย จังเลยค่ะน่ากลัวจังเลยค่ะกลัวจังเลยค่ะน่ากลัวจังเลยค่ะน่ากลัวมาก เออทำเสียงหล่อแป๊บฆ่าได้เป็นไงล่ะอุ้ยอุ้ยใครยิงใจเย็น ขึ้นไป คุณคอยดูผม ดูผมก่อนดูอย่าไปดูคุณดูผมก่อน ดูผมก่อนคุณก่อนคุณดูผมนะ เป็นไงโคตรเท่เป็นไง ปีนขึ้นหลังคาแล้วก็ยิง
มันตั้งป้อมไว้ที่หลังบนหลังคาอย่าวิ่งออกมาก่อนชีวีจะหาไม่ใช่ไหม
เนี่ย ไอ้คุณฟอน ขอ ID ไลน์ได้ไหม ได้ไหมครับได้ไหมครับได้ไหมครับ ก็มาในด่านแล้วครับ
ผมไม่มีไลน์ครับ
มีแต่เฟซบุ๊กที่ไหมครับ
เฟซบุ๊กอะครับมันเป็นเฟซบุ๊กกระจอกกระจอกอะครับ
โอ้ยอยาก กอดได้ไหมครับ
อยากได้ใช่ไหมครับ
อยากได้ครับ จะได้จะเล่นได้ครับ
ไปพิมพ์ใน Facebook เป็นภาษาไทยครับว่าธนวินครับแล้วคุณจะเจอหน้าของผม
ธนวิน ฮ่าฮ่าเดี๋ยวพิมพ์ก่อนพิมพ์มาดิคุณพิมพ์มาดิ ธนวิน
ธนวินน่ะทอทงนอหนูอ่ะ แล้วก็บอกแล้วก็ add มาแล้วบอกด้วยนะครับว่าชื่ออะไรครับ
ได้ยินเสียงพิมพ์ด้วย
เดี๋ยว
เพราะผมมีคนมา add เยอะครับแล้วก็
ผมชื่อภาษาอังกฤษก็
ฮะ
ธนวินใช่ไหมผมเป็นรูปการ์ตูนอะ
ครับเป็นชื่อภาษาไทยของผมเป็นทอทงนำหน้าธนวิน
รูปวาดอะ พอนอ
โอ้คุยกันเพลินเลย
ทอทง ทอทง
ใส่เสื้อ
คุณเป็นคนนิสัย
ทอทงนอหนู
สีชมพูนั่งเท่ๆครับ
เสียมากเลยคุณ
หล่อไหมครับ
คุณน่ะนิสัยไม่ดี
ทำไมอ่ะ
คุณน่ะไม่ชอบผมคุยเลย
เอา
รู้ไหมว่าผมอ่ะ น้ำตาแทบไหล
ไหนวะไม่เจอ
คุณเฟรมครับคุณเจอเฟซผมหรือยังครับ
ยังครับผม
เจ้าอีเวน
ทอทงเลยนะทอทง
อะตอทงนอหนู
ทอทง นอหนู
วอแหวน
นอแหวน
สะอี
แต่นอหนูวะ
ครับผม
ไม่เจอกับผม
ไม่เจอ
ไม่เจอกับผมไม่เจอกับผมไม่เจอเลยกับผม
คุณพิมพ์ว่ายังไงไหนคุณพิมพ์มาให้ผมดูดิ
ได้เลยครับผมเดี๋ยวพิมพ์ไม่ดูครับผม พิมพ์ได้ครับผม
ก็นี่แหละครับแล้วก็อ๋อ ผมมีนามสกุลด้วยครับวิเศษสาธรครับ
เอาละครับไม่เจอครับผมเว้นวรรคดิครับไม่บอกผมเลยครับ จะต้องวินนี่ก็ไม่เจอครับผม
ครับผม
ไม่เจอครับผม
วอแหวนครับ
ครับผมบอกครับ
สระอีครับ
ฮะ
สระอีครับ
สระอี สระอีนอหนู
แล้วก็สระเอครับสระเอ
ฮะ
สระเอครับ
วีหรือวิน เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูมา
<laughs> เรื่องมาก ในหรือก็ อ๋อ
เห็นไหมครับ
อ๋อ
นั่นแหละครับแล้วก็หาคนใส่เสื้อสีชมพูหล่อๆแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าชื่อเฟซคุณชื่ออะไรครับผมได้ไป add ถูกครับเพราะตอนนี้ผมไม่ได้รับ add ใครมาเป็นพันคนแล้วครับ
คุณ
ครับ
คุณ
ครับ
คุณ
อะไรวะ เจอหน้าตาหล่อเหลาของผม
นี่เลยครับ ตัวเล็กตัวใหญ่พี่ไม่ถูกนะเว้นนะครับเนี่ย
โอเคครับโอเคครับแล้วผมธนวินเหมือนเดิมนะครับถ้าจะรับ add ก็รับคนใส่เสื้อสีชมพูครับหล่อๆนะครับ
ได้ครับรอๆก็ให้มันเป็นสีชมพูตืดตืดตืดให้โลกของเรามันได้รู้